ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel นะครับวันนี้มาทำข้าวต้มหมูบะช่อคำโตๆกันนะครับผมทำอย่างไรให้หมูนุ่มทำอย่างไรให้อร่อยแต่ละคำนะครับเพื่อนๆเราก็จะใช้ข้าวเย็นที่เหลือนะครับมาต้มเป็นข้าวต้มชามต่อชามนะครับผมไม่ต้องไปใช้ข้าวสารมาหุงเป็นข้าวต้มนะครับเพื่อนๆก็ทำตามแบบฉบับของตามร้านอาหารหรือว่าร้านอาหารตามสั่งทั่วไปนะครับผมนี่ครับ เพื่อนๆอาจจะข้าวเย็นเหลือไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะบางท่านก็อาจจะ ทำข้าวผัดหรือว่าไปอุ่นเพื่อ ทานกับข้าวอะไรต่างๆเนาะแต่วันนี้ผมจะเอาข้าวเย็นมาทำเป็นข้าวต้มนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับผมแล้วก็ไม่อืดขึ้นหม้อด้วยนะครับผมข้าวเย็นที่เหลือมาทำแบบนี้จะอร่อยนะครับใครๆก็ชอบนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผม เริ่มต้นด้วยข้าวสวยนะครับที่เราเหลืออยู่นะคุยคุยคุยให้ไม่เป็นก้อนนะครับใส่ชามไว้นะครับ เราเอาออกจากตู้เย็นไว้ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูติดมันนะครับสักครึ่งกิโลหรือว่าแค่ไหนก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็หมักด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับแล้วก็สามเกลอสักหน่อยครับหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ เอาไปปั่นนะครับใส่น้ำสักนิดหนึ่งครับปั่นให้ละเอียดเลยนะครับหรือว่าสับก็ได้นะครับถ้าเวลาสับก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำไปทีละจังหวะนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นสามเกลอนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือตั้งฉ่ายผงปรุงรสต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสพริกไทยป่นนะครับผมนี่ครับ นี่ครับคือหมูนะครับนี่ครับหมักแล้วก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับใส่สามเกลอไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ปั่นนะครับปั่นผสมน้ำด้วยนะครับปั่นให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเขาจะนุ่มเองนะครับเราไม่ต้องไปใส่สารอะไรต่างๆนะครับผม ส่วนในชามนี่เดี๋ยวผมจะใส่เป็นน้ำซุปนะครับ เดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับต้นหอมผักชีล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นซอยแบบนี้นะครับ มาตั้งน้ำซุปเลยนะครับใส่น้ำไปประมาณสักครึ่งหม้อนะครับเพื่อนๆน้ำเปล่านะครับแล้วก็ตามด้วย เกลือนิดนึงนะครับแล้วก็มี พริกไทยเม็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะครับแล้วก็กระเทียมกลีบรากผักชีนะครับแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสไปอย่างละนิดหน่อยครับ กับปริมาณเอานะครับ ตั้งด้วยไฟแรงนะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่ตั้งฉ่ายไปนิดนึงนะครับผม นี่ครับ เปิดไฟแรงไว้นะครับ แล้วช่วงนี้เราก็ปั้นหมูเลยนะครับปั้นหมูเอาตามที่เราชอบนะครับแต่ผมก็จะปั้นเป็นคำโตๆเนาะมันจะอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็ช้อนฟองออกนะครับ ฟองก็คือไขมันที่อยู่ในหมูนะครับเพื่อนๆไขมันแล้วก็ สิ่งอะไรต่างๆเนาะมันจะเป็นฟองขึ้นมานะครับ ช้อนทิ้งเลยนะครับ เวลาช้อนฟองก็ช้อน เวลาไฟมันแรงๆนะครับนี่ครับ ไฟแรงๆมันจะมีเป็นฟองขึ้นมานะครับช้อนทิ้งให้หมดเลยครับเดี๋ยวน้ำก็จะใสเองนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆหรี่ไฟนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำเขาจะใสนะครับส่วนในหม้อนี้ก็ใส่ข้าวไปนิดนึงนะครับใส่ข้าวเปล่าไปนิดนึงครับเป็นเชื้อนะเป็นเชื้อไว้นะครับ นี่ครับต้มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักครู่ทำอะไรต่อนะครับเราก็ตักข้าวเย็นที่อยู่ในชามเมื่อสักครู่นะครับเอาลงมาครับใส่ในหม้อนี้นะครับใช้ตะแกรงนะครับ ให้อยู่ในความร้อนสักครู่หนึ่งนะครับส่วนในชามก็เตรียมเครื่องปรุงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งฉ่ายซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นนะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับใส่ในชามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะตัก ในหม้อใส่นะครับนี่ครับตักข้าวในหม้อใส่เลยนะครับ เราเอาข้าวเย็นลงไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็ช้อนขึ้นมานะครับใช้ตะแกรงช้อนขึ้นมาตักใส่ชามแล้วเราก็มาตักหมูบะช่อและก็น้ำซุปใส่ในหม้อนะครับผมก็จะเป็นข้าวต้มหมูบะช่อคำใหญ่คำโตๆแล้วนะครับเพื่อนๆหมูจะนุ่มด้วยนะครับผมนะครับหมูจะนุ่มและอร่อยนะครับ ส่วนหมูบะช่อนะครับที่เหลือในหม้อนะครับผมถ้าเราเบื่อข้าวสวยเราก็กลางวันเราก็มาทำเป็น เขาเรียกว่าเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทานแทนข้าวต้มได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเครื่องปรุงก็เตรียมพร้อมนะครับมา เติมพริกน้ำส้มนะครับพริกป่นน้ำตาลทรายน้ำปลานะครับได้ตามชอบเลยนะครับแล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานนะครับ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับเป็นสูตรข้าวต้มนะครับที่ผมแนะนำสำหรับวันนี้นะครับ ข้าวเย็นที่เหลือนะครับเอามาทำให้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆนี่ครับ น่าทานนะครับอร่อยทุกคำเลยนะครับเพื่อนๆครับสุดท้ายนี้ครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอตต้อม Channel ด้วยนะครับกดติดตามที่ช่องนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม มีอะไรเคล็ดลับดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆสม่ำเสมอนะครับวันหยุดหรือวันไหนๆนะครับอยากทานข้าวต้มก็นึกถึงต้อม Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับมาทานข้าวต้มด้วยกันนะครับอร่อยๆครับ